แล้วแล้วแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมา ลองเพนียดตัวนี้เนาะกับดักนกกางเขนบ้านกางเขนดงเนาะพี่น้อง ที่ผมทำขึ้นมาเนาะ สามารถดักนกเดินดินได้ทุกชนิดครับ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันเนาะว่า อีดักได้จริงหรือบ่จริงอะพี่น้อง ใช้เหยื่อตั๊กแตนครับ กล้องบ่โฟกัสเนาะพี่น้อง ขออภัยครับ วิธีการขึ้นกับดักเนาะพี่น้อง เปิดนี่ขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงขึ้นเนาะง่ายๆแค่นี้ครับ เอาตั๊กแตนใส่ไว้ตรงนี้เนาะมัดไว้เนาะ หลุดครับ ตั๊กแตนตัวน้อยเลยเนาะพี่น้องเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เราก็แค่รอ มา ยามเบิ้งเนาะ นกกางเขนบ้าน ลงมากินข้าวกับอันนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวกับไก่ครับ ลงมาห้าเคียกินมาลงมาแรงเนาะ หลังฝนตกแบบนี้ สอบลงครับเดี๋ยวเรามา ลุ้นไปพร้อมกันเนาะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้โหแล้วแล้วแล้วพี่น้อง ได้ผลเนาะ โอ้โหมีรุดครับ โอ้โอ้ยดูมันกัดครับ ลูกมันเนาะ คนยังบ่หายเลยครับ มันมันเนาะพี่น้อง ได้ผลเลยเนาะครับ กับเพนียดตัวนี้เนาะพี่น้อง เวลามันมาจิกนี่เนาะ นี่ครับ ไปตีลงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิปล่อยไปครับ แค่มาหลอกกับดักให้พี่น้องเบิ้งซื่อๆเนาะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปเนาะพี่น้อง